วัดเลยวัด นี่3 เม็ด3 ดอก ตายแล้ว โอ้ วัดได้แล้ว
ใครจะหลับ ก็สวัสดีครับนะ สวัสดียามเช้านะครับผม กาแฟครับ วันนี้ก็พามาเที่ยวครับ มาเที่ยว ไกลหน่อย บ่อ ครัวคุณตั้ม69ที่อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ก็เช้าๆมาก็จะ อากาศก็ เย็นสบายดีครับ ปลาก็มีขึ้นปลาปลายแต่ไม่ดุดันเท่าไหร่ครับ เหยื่อก็ส่งไปแล้วครับชุดแรก รอดูครับว่าจะมีปลากินหรือเปล่า กาแฟกันก่อนครับนะผมกาแฟครับกาแฟ ร้อนๆครับ นี่ไอครับไอร้อน ตามชมกันครับว่าวันนี้เราจะมีตัวไหม โดนไหมเนี่ยโอ้โหไม่โดนนะ
ไม่โดน
อะไรวะ
นี่มันก็กดได้อยู่ ประมาณ
ตายแล้ว มันไม่โดนครับนะ แต่เม็ดโฟมแตกครับกดแล้วด้วยวัดนะ
นี่ครับ น้อย
นะ
ปล่อยคืนไปแล้วนะ ค่อยๆตั้ง เห็นไหม
เปลี่ยนนะ
แต่ปลานิลตัวที่ไหนได้มันตัวยาวๆ
นะ
ตัวยาว
อาจจะเป็นตะเพียนนะมันไม่กดไม่นี่เลย ไม่ติดเลย <coughs> ลงไปรอเลย ตะเพียนเล็กอ่ะ อ้าว เม็ดไอปลา เฮ้ย ตายแล้ว
นะฮะ2 แต้มนะครับวันนี้วัดปลาไม่โดนตัวเนี่ยเม็ดโฟมแตก โอ้ยตายแล้ว
Oh no.
ค่อยๆเกลี่ยซ้ายค่อยๆเกลี่ย
กดแล้ววัดเลยวัด เฮ้ย3 เม็ด 3 ดอกตายแล้ว โอ้โหแล้วก็จะฮอตป่านนี้เลยโปรเบสเนี่ย อะไรเนี่ย power bank อะไรยังไงมันไม่ชาร์จหรือว่ายังไงเนี่ย ยังไง เฮ้ยมันละเข้ามานี่ดิ ตรงกลางเนี่ย กดลงนี่กดปั่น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  ปั่นเลย ปั่นเลย เดี๋ยวจะพาลงไปนะเดี๋ยวจะพาลงไปช้อนปลานะครับ อุ้ยมันทำไมตีปมงั้นน่ะ มันเฮ้ยโอ้ยเนี่ยนะดูสภาพนะครับ ต้องลงให้ดีนะครับ ลงไม่ดีเนี่ยมันถลายลงไปเนี่ย นู่นแหละครับ โอ้สายแว่นนะสายแว่น สายแว่นครับสายแว่น <coughs> ยังพอได้อยู่ครับ ชั่ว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  สายแว่นสายแว่นยังหา โทฟี่ไม่เจอครับ เฮ้ย เอามาเลย ถูก หินก็หนัก ปลาก็ใหญ่ หนักเหยื่อนะเหยื่อยังไม่แตกเลยดูปลากินเนี่ย เนี่ยครับมันก็จะประมาณนี้ครับ ต้องใช้ทักษะกันหน่อย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมหา ตัวที่วางกล้อง
จะทำปลาหลุด
อะไรปลานิลไง
ปลานิลครับ ผมหาที่วางมุมกล้อง
ปลานิลใส่ดีเหมือนกันนะ7 ขีด 8 ขีด
ครับแต่เนี่ย ยังไม่เจอไซส์สวยๆเลยเนี่ย เจอแต่
เมื่อเดือนที่แล้วเขาได้กันโหกัน
หลานนิน ช่วงที่ปลามกินเลยดิ
ช่วงคน
ไม่เงิน
20 โล 10 กว่าโล 20 โล
ครับ
ปลานิล
ขนาดนี้
นะอยู่ตรงนั้นนะครับ
เนี่ยใส่
โล
5 ขีด 6 ขีด
แล้วกำลังทอด ใช้โล
นานๆเจอ
อยู่เฉยๆดิ
โอ้ยปลานิล9 ตัวต้อง3 โลลง
เกี่ยวนิดเดียว นี่ครับ สายกำลังทอดกำลังทอดนะฮะ
4 ขีด 5 ขีด
แต่ดูอาการเนี่ยหางแหว่งแหว่งนี่ไม่รู้จะโดนชะโดซัดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
โอ้
ในบ่อมีชะโดครับ
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยกวนโอ้โหสะโดไม่ใช่น้อยเนี่ย
ครับ
ช่วงต้นๆเนี่ยอุ้ย ย่อนไม่ได้เลยโดกัด
สวนอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ปลาตะเพียนที่ส่งรุ่นกินเนี่ยเดี๋ยวป้าดเอาอีกแล้วงับไปครึ่งแล้ว
มันก็มีช่วงมันกวนมันไม่กวนนะครับ
งาน
เด็ดไป เรียบร้อยนะ
ต้องมาแกะนี่
ขึ้นกันต่อครับ ฟับฟับฟับนี่ครับทางขึ้น ฟับฟับฟับ ตามกันต่อไปครับโทฟี่ ก็ตั้งสาย วัดได้แล้ว โดนไหม โอ้ยทำไมวัดแม่นยังวะ พ่อวัดทีไม่เห็นจะด้วยตัว
โน่น
อะไรตะเพียน ละอยู่ช่องนี้แหละ กดไปลง
ปนิน
ไม่รู้จะเป็นปลานิลหรือ
ปนิน
ปลาตะเพียน ปลานิลเบาๆหน่อยดิเฮ้ย
เอาละปนินปนินปนิน
ครับปลานิลครับ ปลานิลน้อย
คัน
เบาๆหน่อย
อาจิโน่ทั้งนั้นเลย
คันของเบิร์กเล่แอร์ครับ
อืม เล็ก อืม นี่ต้องคันนี้ใช่
เล็ก
ฟุตนะ
เก้าเหรอ
9 ฟุตนะ
9 ฟุต
แถวนี้ไม่ค่อยมีขายเล็ก
สั่งผมได้ครับ
อืม
ผมเป็นร้านค้าขายอุปกรณ์อยู่ครับผม
อยู่ที่ชลบุรีเหรอ
ครับอยู่ศรีราชาครับผม
อืม ไอ้ปักเคยไปซื้อชลบุรีอ่ะ มันเคยไปซื้อไอ้คันในนั้นมาเมอร์เมด
เบอร์เมด
เมอร์เมดซื้อเมอร์เมดมา8 คันนะ
มาโชว์หน่อยลูกเอากล้องมา เอา
อืมคันเท่าไหร่เนี่ย เล็ก
คัน9 ฟุต 2,400ครับ
อืม
ก็แพ้
อืมใช่ใช่
เวทอยู่ที่10 20
9 ฟุต
เร็ว นี่ครับ ผลงานของ การสับของโปรเบส เนี่ย ขี้ครับเนี่ย ของย้วยๆก่อน
เอาเบอร์เขาไว้แล้วก็
ได้ครับสักครู่สักครู่สักครู่
สั่งให้เขาส่งทางเน็ตได้ ตอนนั้นในพวกนั้นมันซื้อมาที 2,000 3,000 ไอ้วุฒิมันก็ซื้อมา 3,000 ที
โอ้
ตกได้นานหน่อย ก็ไปตกบ่อกันเนี่ยวันนี้เขาก็ไปตกบ่อกันเมื่อลา
ครับ
คันละ500วันนี้
อ๋อ
ชวนอยู่ขี้เกียจไป <laughs> อ้าวนิ้นเนี่ยนิ้นเนี่ย นิ้นไอ้นิ้นไอ้นิ้น ไอ้นิ้นไอ้นิ้นเนี่ย
แว่นใส่แว่นใส่แว่น ฮะ ทำไม ทำไม ไหน คนเข้ามาเล่นนะ
ใช้ตะกร้อวิ่งไปเหมือนกันเลย
ครับ อ้าวอยู่แล้วไหน เดี๋ยว
2 โลคนละโล ทดสอบก่อนเดี๋ยวได้ส่งสั่งซื้อมั่ง
เทสครับ
สั่งได้ใช่ไหมล่ะ
สั่งได้ครับผม
ผมอยากได้คัน
สั่งได้หมดครับ
<laughs> ที่อยากได้เบอร์เนี่ย
พวกคันพวกอะไรพวกเนี้ย
ผมอยากได้คันผมชอบแถวนี้ไม่มีขาย สิงห์บุรีร้านชะโดก็ไม่มี
ครับ
เล็กเล่มีแต่เมอร์เมดมีแต่ อะไรพวก พลเมนพวกอะไรงั้น
เฮ้ยกล้องยังไง
โอ้ตกปลาสวายที่จังเลยเนี่ย ปลาสวายไซส์โล2 โลเนี่ยดึงมันง่าย
เล่นสนุกครับ นี่ครับนานาครับ สวยครับนี่สวย มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ โอ้ตายเลย กดกล้องไม่ทันนะ พวกวัดซะก่อนเลย ฮะ วัดไม่โดน โอ้ตายเลย แปลกไปแล้วครับ เรียบร้อย หนึ่งดอก อย่าเพิ่งไปนี่นะ ค่อยๆตั้ง
ปลากินเหรอ
นะสายมันทิ้งสายลงมา ค่อยๆตั้งค่อยๆตั้งค่อยๆตั้ง ค่อยๆตั้งนิ่งยัง อยู่ วัดเลยปั่นวัดเลยให้ไว โดนไหม
เนี่ยถ้าน้ากลับไวๆนะแวะซื้อโอกาวาที่ปทุมทิพย์ได้เลย
โดนแล้วนะตะเพียนนะมั้งดูท่า เดี๋ยวดิเดี๋ยว มันมีแต่เบอร์ใหญ่นะ
นะโทรเช็คก็ยัง
โทรแล้ว
หรอ
เออ
แสดงว่ามันติดปัญหาเรื่องขนส่งตอนนี้เลย
ไม่รู้มันเนี่ยมันมีแต่เบอร์ใหญ่ ให้มันส่งมาก็ได้เบอร์เล็กมาไม่กี่ม้วนอ่ะมันคือเบอร์ที่ขายไม่มีเลย ฮะ ปลานิลเฮ้ยปลานิลจริงปลานิลจริง นะโปเบสบอกว่าปลานิลครับ เดี๋ยวจะพาน้าลงไปดูปลานิลนะครับ มันต้องลุ้นกันหน่อยครับขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย ดูนะโอ้โหเนี่ยนะครับเนี่ย ในสถานการณ์เนี่ยไหลลงไปนี่ดูไม่จืดนะครับนะ โอ้โห โอ้โห นี่นะครับปลานิลไซส์สวยอยู่นะครับ ฝ่ามือครับฝ่ามือครับ นี่นะครับนะตั้งลำให้เลยครับ ตั้งลำเลยนะดูไปเลยครับ ปลาหยุดกินมาประมาณชั่วโมงกว่าๆครับร่วม2 ชั่วโมงได้ครับ
ระวังเราแป๊บนึง
บอกช้อนปลาอยู่ โอ้ ยตัวสวย เบ็ดทำดีๆทำดีๆเบ็ดเบ็ดสุดเรียบร้อยครับนะ ปลาหลุดพอดีเลยครับเป็นไงล่ะ เฮ้ยตัวนี้ เฮ้ยมันมีลุ้นนะเนี่ย8 ขีดดันโลเนี่ยฮะ
เอาดีๆนะอย่า ให้มันหลุดนะ
เดี๋ยวนะ โอ้นะ
ถ้าหลุดต้องโทษพ่อ
โอ้โห เข้าสวิงปุ๊บหลุดปั๊บ ไม่ใช่ธรรมดา มันก็ขยันเกี่ยวจริงไหมเฮ้ย นี่ครับนะ นี่ครับ
วางแล้วนู้นให้ไป
พอได้อยู่นะพอได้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 ครับ จะล่วงไหมเนี่ย ล่อไปทั้งป่าทั้งคนไหม มันก็จะ ทุลักทุเลหน่อยนะเอ้ย ประมาณนี้ครับ เอา gripper ก่อน เอาปากมาเอาปากมาเรียบร้อยครับนะ เฮ้ย นี่นะ ได้อยู่นะนี่สูสี9 ขีดครับชัวร์ ฟันธง ไป ไป นี่ครับ เฮ้ยปริมาณเราก็จะประมาณนี้กันเนี่ย นะพอได้อยู่ครับ นิดหน่อยนิดหน่อยชิวๆครับ อ้าวไป เดี๋ยวเรา ปลากินนะปลากิน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆตั้งสาย ค่อยๆตั้งสาย เอาละครับ โอเบสกำลังจะเงื้อกำลังจะวางเหยื่อครับ ปลาตอดครับกดแล้ววัดแล้วครับโอ้โห โดนไหมเนี่ย
เด้งเฉยเลย
โอ้โหก็วัดซะแรงปะนั้นโอ้ โหปลากดจนงุ้มเลย ตายเลย เฮ้ยพลาดแล้วนะเนี่ย2 แต้มแล้วนะเราเนี่ย น่ะเม็ดยังไม่นี่เลย เม็ดไม่แตกเลย เอาเร็วส่งไป ไปครับโอเบสวางเหยื่อแล้วครับไปแล้วครับนู่นนะครับ ฟ้าบ นู่นครับ น้ำมองทันกันหรือเปล่าไม่รู้นะ ระยะตีไม่ไกลครับตีประมาณสักไม่ถึงครึ่งบ่อนะครับ ไม่ถึงครึ่งบ่อครับ ก็บรรยากาศร่มรื่นดีครับ วิวของบ่อ ซ้ายขวาครับผม ห้องน้ำห้องท่าสะอาดสะดวกนะครับห้องน้ำ เนี่ยครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีเป็นห้องน้ำครับ ส่วนข้างหลังเราก็จะเป็นท้องนาครับผม นี่นะครับป้ายเมนูครับเนี่ย เมนูอาหารครับ หลากหลายมากเลยครับผมสั่งได้ครับมีเบอร์โทร ส่งบริการได้ถึงที่ครับ สุดยอดเลยครับเนี่ย นี่นะครับบ่อครับ ครัวตั้ม69แล้วครับผม นะท่านใดสนใจก็อยากจะพาครอบครัวมานั่งพักผ่อนครับก็มาได้ครับรีแลกซ์ครับผมร่มรื่นดีครับ ปลาก็กินเรื่อยๆชิวๆครับ แต่วัดไม่โดนเนี่ยมันจะโดนครับเนี่ยมันจะ ปากอย่างเงี้ยครับเนี่ย
เอาข้าวมันไก่กลับบ้าน5 กล่องครับ
ส่วนนี้นะครับเนี่ยก็เนี่ยสัญญาณใน เพื่อนผมก็จะตาม ผมไปเป็นเงาเลยครับนะส่งเสียงหน่อยนะ ส่งเสียงหน่อยดิ FC นะอยู่ใน กล้องถามหานะเป็นไงสบายดีไหมอะไรยังไงนะทำอะไรอยู่ทำไมไม่มาตกปลา
ใครเอ่ย
อ้าว ใครเอ่ย
อ๋อสวัสดี FC ทุกคนนะครับ
น้าก็รายงานตัวดิถึงน้าไม่ได้มาแต่ตัวไอ้ตัวไม่มาน้าก็มาแต่เสียงได้นี่
ผมนะเจี๊ยบแต่ดาวบ้านบึงนะครับ
เอ้ย <laughs> โอ้ยป่านนี้มีมันนอนสะดุ้งเยอะนะ <laughs> นอนอยู่ในห้องแอร์นี่ <laughs> ไม่ใช่ธรรมดานะ ไม่ได้มาด้วยกันเนี่ย ยังมีการใช้เสียง ทิมกันผ่านโซเชียลนะมีธรรมดา เพื่อนผมแกะกวนผมเนี่ย ไปนะครับ
เดี๋ยวพบกันวันที่ 29ครับทริป
โปรเบสส่งเย ไปครับ
แพนักกิ๊กประแส
เข้าหมายครับเข้าหมาย วันที่อะไรนะน้าหวัง ขอใหม่
29เย็นครับ
ที่ไหนเอ่ย
แป๊บนึงเคี้ยวน้ำแข็งอยู่
โอ้โหน้ำแข็งติดคอเลย
29เย็นครับแพนักกิ๊กประแส
เนี่ย ตัวไม่มาแต่เสียงมานะครับน้าหวังไซไส้เดือนแดงหรือน้าหวังไซพังพินาศนะครับนะ <laughs> แล้วจะหันไปไหน มายกได้เนี่ยมายกเนี่ยว่า มันพันไปทางไหนยกก่อน วนดิ ไม่น่ากลับคืนนะกลับคืน เอาอีก ยก แล้วเองหันกล้องไปไหน ฮะ ปลานิลครับนะปลานิลครับปลานิล ปลานิลครับ ติดสวิงแล้วมั้ง โอ้ยแล้วก็วิ่ง ครับใส่ปลา ใช่ได้ครับ มี8-9 ขีดมีแน่นอนครับ ครับนานาก็สวัสดีครับ ก็ หมดเวลาแล้วครับผมก็เดี๋ยวจะ เตรียมข้าวเก็บข้าวเก็บของกันกลับกันครับผมการเดินทางต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง ปลาก็ กินในระดับหนึ่งครับก็ถือว่าที่ขับรถเข้าบ่อมาก็มีน้าถามน้าที่ เป็น ขาประจำที่บ่อนะครับก็ถามก็บอกว่าปลาไม่กิน มาหลายวันแล้วครับ เห็นว่าอย่างนั้น แต่ก็นั่งเฝ้านั่งเค้นเอาก็พอมีตัวครับนะก็เดี๋ยวจะพาไปดู ปริมาณที่เราได้ครับปลาไม่เยอะครับแต่ก็คือก็พอได้กินครับเนี่ย นี่ครับปริมาณของเรานวลจันทร์ มีครับ3 โลได้ครับตรงนี้ก็น่าจะ 7-8 ขีดปลาเล็กเรา นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับก็พอได้กินว่ามาเที่ยวครับพักผ่อนรีแลกซ์กับ บ่อครัวคุณตั้ม
69
69ครับที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีครับผม ส่วนนะท่านใดสนใจก็แวะเวียนมาเที่ยวมาพักครับ ห้องน้ำ มีบริการ รอบบ่อครับสะดวกสบายครับ อาหารครับสั่งได้ พร้อมหมดครับ ก็วันนี้ก็คงจะขอลานานาไปเพียงเท่านี้ครับผมก็ เตรียมตัวเดินทางกลับกันครับโปรเบสลูก
สวัสดีครับ ผมโอเบสครับ
ฝากผลงานหน่อยดิ
ฝากเหยื่อซูเปอร์เบสด้วยครับ
ของใครครับเหยื่อใครครับ
เหยื่อผมเองครับ
โอ้ตายแล้ว โอเคครับนะเจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบาย